นะโมพุทธายะ
พระพุทธ
ไตรรัตนญาณ
ม
ณีนพรัตน์
สี
สาสาสุธรรมะ พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ
พุทธบู
ชาธัมมบูชาสังฆ
บูชา
อาภิทานัง
วารังคันธัง
สีวาริจมหาเถ รัง
อาหัง
วันทามิ
ตุระโต อาหังวัน
ทามิทาตุโย
อาหังวัน
ทามิ
สัพพโส